ทางบอร์ดของเราที่เกาหลีเนี่ยเขาต้องการให้เราขึ้นรายการผลิตให้ได้ทันต้นปีหน้า
นี่ก็ใกล้สิ้นปีแล้ววันหยุดก็เพียบเลย
หรือว่าไม่ทัน
ค่ะ คุณสุรศักดิ์ไปต่างจังหวัดกลับวันศุกร์13 คุณสุรชัยติดคิวงานแต่งนะคะ คุณสุรเชษฐ์ว่างทุกวันนะคะ4 ทุ่มถึงตี 4เดี๋ยวหนูเช็คเวลานอนคนอื่นก่อนนะคะ ว่าเขานอนกันตอนไหนบ้าง
ตกลงให้ผมโทรไปแจ้งเขาเลยไหมว่าเราทำกันไม่ทัน
คุณมี thumb drive ไหมผมจะได้ save ไฟล์งานที่คุณจะต้องทำให้ แล้วฝาล่ะ
ใช้ฝา save เหรอ
เขาอาจจะไม่อนุมัติโบนัสสำหรับปีนี้ก็ได้ เอ๊ะ หรือจะทัน
และนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องทำ งานนี้ผมขอให้เสร็จภายในวันศุกร์ จนกว่างานจะเสร็จ ทุกคนต้องลืมวันลาไปได้เลย
สบายใจแล้ว
ค่าแท็กซี่ก็ไม่เบิกปรินเตอร์พังก็ไม่ซ่อมจะเอาเงินไปซื้อ home theater เนี่ยนะ
ฉันเนี่ยเห็นกับตา อย่างที่เจ๊บอกเลย ว่ามันชอบเอาเงินไปบำเรอตัวเอง
นักแสดงนำของเรื่อง Super Salaryman ติ๊ก เจษฎาภรณ์ รับบท ปั้น ผู้อำนวยการหนุ่มสุดหล่อ ผู้วางแผนชีวิตอย่างรอบคอบ โบ ณัฐไคร รับบท หวาย ผู้ช่วยสาวคนใหม่ เธอรักอิสระและบุคลิกขี้เล่น ไนท์ จิราภา รับบท นุช เลขาสาวของเจ้านายใหญ่ ดีเจต้นหอม รับบท นัน สาวใหญ่หัวหน้าแก๊งสาวฝ่ายการเงิน เต๋า AF รับบท จือ เด็กหนุ่มผู้จบใหม่จากต่างจังหวัดและเข้าทำงานในกรุงเทพ ซ้ง ธรธร รับบท ชัย หนุ่มใหญ่ผู้พิทักษ์ผลประโยชน์ของบริษัท โครงสร้างของเรื่อง 1. เปิดเรื่อง 2. ระยะดำเนินเรื่อง 3. พัฒนาเหตุการณ์ 4. จุดไคลแม็กซ์ 5. การแก้ปัญหา 6. จบเรื่อง แนวคิดหลักที่ได้ของเรื่อง ความสามัคคี ความขยันอดทน
แนวคิดด้านดีของเรื่องคือ ขยันตั้งใจทำงาน มีความอดทนสูง ประหยัดและอดออม ภาพสะท้อนด้านมืดของเรื่องคือ ไม่ตรงต่อเวลา เข้าทำงานสาย นั่งคุยในเวลาทำงาน